สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมค่ะวันนี้แม่ไหมก็จะพาทำกระทงนะคะแบบง่ายๆซึ่งก็ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วแต่ไม่มีเวลาทำกระทงเลยค่ะ ใช้สิ่งนี้เลยค่ะมะละกอสุกนะคะเนื่องจากว่าที่สวนแม่ไหมมีมะละกอสุกนะคะในช่วงนี้ ส่วนมะละกอสุกที่เราใช้ทำกระทงนะคะก็ใช้ลูกใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าถ้าใช้ลูกเล็กเนี่ยเขาก็จะจมได้ง่ายค่ะ มะละกอสุกเนี่ยก็จะเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ค่ะมีธูปมีเทียนนะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะเผื่อได้ตัดอะไรนะคะ แล้วก็จะมีสกอตเทปค่ะถ้าใครนะคะอยากใช้ใบตอง พันธูปเทียนนะคะเพื่อความสวยงามแบบนี้ค่ะ ใครจะไม่ใช้สกอตเทปก็ได้นะใช้หนังยางรัดก็ได้ค่ะง่ายดีนะคะ มะละกอนี้แม่ไหมก็จะผ่าครึ่งนะคะ ที่สวนมีมะละกอสุกเยอะค่ะก็เลยส่วนใหญ่นะคะก็จะโยนให้ปลากินค่ะในสระนะคะเขาก็กินนะคะมะละกอลูกหนึ่งเราก็สามารถทำได้2กระทงนะคะโหดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำได้เร็วมากๆเลยนะคะไม่เสียเวลาเลยค่ะไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะไม่ต้องเสียเวลานั่งพับใบตองนะคะไม่ต้องไปตัดต้นกล้วยให้วุ่นวายเลยค่ะ กระทงมะละกอสุกเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เอาเม็ดออกด้วยนะคะเนี่ย แต่เม็ดเนี่ยปลาก็สามารถกินได้เหมือนกันนะคะ แต่แม่ไหมจะเอาไว้สำหรับวางดอกไม้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนเรือเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปักธูปเทียนนะคะก็จะปักไว้ที่ ส่วนหัวส่วนหางนะคะไม่วางใกล้กันนะคะเวลาที่จุดเทียนนะคะจะทำให้เทียนเนี่ยอาจไหม้ธูปได้แล้วก็จะปักห่างกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้นะคะดอกไม้ตามใจชอบเลยค่ะใครชอบดอกอะไรนะคะก็หามาวางไว้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ กระทงจากมะละกอสุกทำง่ายๆไม่ต้องเสียเวลามากเลยค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีค่ะ